สื่อดังเผยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเล็งกระชากตัวดาวิดกาโมประกันหลังของบราก้ามาร่วมก๊วน แต่อาจจะต้องแย่งกับสองสโมสรดังแห่งแดนมักกะโรนีนะครับ เอ เอฟ บี หนึ่งหนึ่งแปดแปด เว็บสายตรงการเงินมั่นคงราคาดีที่สุดดูบอลครบทุกลีกคอบอลต้องไม่พลาดลิงก์อยู่ที่ First Comment เข้าไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านครับคลิปนี้พามาชมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่ได้เล็งสอยกองหลังของบราก้าว่ากันว่าเด็กหนุ่มคนนี้ตรงสเปคโซชาด้วยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจในการเซ็นสัญญาคว้าตัวเดวิดกาโมนะครับเซนเตอร์แบ็กร่างใหญ่ของบราก้าทีมดังแห่งลีกโปรตุเกสมาเสริมทัพตามการรายงานจาก อี เอส พี เอ็น สื่อกีฬาระดับโลกนะครับเป็นที่เข้าใจกันว่าโอเล่กุนนาโซชาผู้จัดการทีมของปีศาจแดงนั้นต้องการเซนเตอร์แบ็กที่ถนัดเท้าซ้ายนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ได้ล็อกเป้าไปที่นาธานอาเคกองหลังชาวดัชของบอร์นมัธละครับทว่าสุดท้ายนักเตะเลือกย้ายจากเดอะเชอรี่บอร์นมัธไปอยู่กับทีมคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แทนนะครับและล่าสุด อี เอส พี เอ็น ก็ระบุว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประทับใจในฝีเท้าของกาโมเป็นอย่างมากนะครับและอาจจะมีการพิจารณายื่นข้อเสนอไปทาบทามแต่ถึงกระนั้นพวกเขาจำเป็นต้องโละกองหลังส่วนเกินของทีมออกไปสักก่อนนะครับก็มีฟิลโจนส์และก็มาร์คอสโรโฮเป็นต้นอย่างไรก็ตามครับคงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการล่าตัวกาโมนะครับเพราะว่าสื่ออิตาลีก็รายงานข่าวเช่นเดียวกันว่าหมาป่าเหลืองแดง อาร์ เอส โรม่าและก็มัวมหาการฟิออเรนติน่าต่างมีความสนใจในตัวประกันหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเช่นเดียวกันนะครับและอาจจะมีการเดินหน้าล่าตัวอย่างจริงจังในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าด้วยสำหรับฤดูกาลนี้กาโมซึ่งมีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตรลงเล่นให้กับบราก้าไปแล้วรวมทุกรายการ แปด นัดซึ่งก็รวมถึงเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนัดที่ต้นสังกัดบุกไปพ่ายเลสเตอร์ซิตี้ศูนย์ประตูต่อสี่ในช่วงกลางสัปดาห์ก่อนด้วยนะครับแล้วแฟนๆปีศาจแดงทุกท่านล่ะครับอยากได้กองหลังคนไหนมายืนคุมสกัดบอลหน้าปากประตูให้กับทีมชอบหรือเปล่าสำหรับกาโมจากบราก้าทีมดังแห่งลีกโปรตุเกสหรือว่าอยากได้คนอื่นมายืนตำแหน่งนี้แทนสามารถร่วมพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ